ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยที่มาเจอกันเพราะว่าเราจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำนะคะ ที่โรงแรม Swissôtel ตรงรัชดาเนาะเป็นห้องอาหารจีน Loong Foong นะคะ พอดีว่าแบบช่วงก่อนเนี่ยทางเห็นในเพจโรงแรมเนี่ยเขามีเป็นขาย voucher บุฟเฟ่ต์เนาะโอ้โหแล้วเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็เลยซื้อมากดซื้อมาสองใบแล้วก็เดี๋ยวไปลองกิน ซึ่งพอไปหาข้อมูลแล้วว่าเขาถ้าราคาจริงๆอ่ะวันธรรมดากับวันหยุดอ่ะมันจะไม่เท่ากัน ถ้าวันวันหยุดมาประมาณพันสองร้อยกว่าบาท ถ้าวันธรรมดามันเก้าร้อยกว่าบาทเนาะซึ่งเท่าที่ดูเมนูมันก็ไม่เท่ากันด้วยวันธรรมดากับวันหยุด แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ที่เราจองไปอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะได้เมนูเดียวกันกับราคาพันสองร้อยกว่าบาทหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงละกันค่ะ อ่ะตอนนี้ก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะ ก็มาก่อนเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที แต่เขาก็ให้เข้ามาเลยเนาะ ทีเนี้ยก็คือเราได้เป็นเมนูของ weekend แหละ คือวันหยุดพันสองร้อยกว่าบาท ซึ่งที่เนี้ยเขาไม่ได้ให้เป็นเมนูแบบเป็นเล่มๆหรอกนะ เออ คือเขาจะให้สแกน คิว อาร์ code ตึ๊ดอันนี้ เออ เพื่อดาวน์โหลดเมนูเนาะ แล้วก็เลือกจากในมือถือเนาะ แล้วมาถึงก็ในบุฟเฟ่ต์อะมันจะรวมชาจีน ก็จะมีให้เลือกสองสองอย่างก็คือร้อนกับเย็นนะก็สั่งชาจีนเย็นมาเนาะ แล้วก็เขาก็มีน้ำจิ้มมาให้เจ็ดอย่าง คือเยอะมาก คือน้ำจิ้มเยอะไปไหนงงมาก เออ นี่ก็สั่งอาหารไปละเยอะประมาณนึง ก็เดี๋ยวมารอดู คือจะบอกว่าเมนูพันสองอ่ะ มันมีเป็ดปักกิ่งกับหมูหันด้วย ก็เลยเออลองสั่งมาชิมดูเนาะ เดี๋ยวรออาหารมาอีกสักแป๊บหนึ่งจ้ะ อันเนี้ยก็คือยำแมงกะพรุน แล้วก็ เป็ดย่าง แล้วก็ไก่แช่เหล้าเนาะ แล้วก็เป็นหมูกรอบเนาะ อ่ะ อันนี้คือเป็ดปักกิ่งนะ ก็มาเป็น portion เล็กๆเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าจะรสชาติยังไง คือถ้าอร่อยเนี่ยจะบอกว่าบุฟเฟ่ต์อ่ะ มันก็คือคุ้มมากเนาะ เพราะว่าซื้อ voucher มาเจ็ดเก้าเก้าเนาะ อันนี้ก็คือหมูหันนะ ก็คือชิ้นหมูมันจะหนานิดนึง แล้วก็เขาให้มากับหมั่นโถ หมั่นโถ อันน่ารักมากเลย เออ อ่ะอันนี้ก็เป็นของหวานนะ เราสั่งตัวเป็นเยลลี่ตะไคร้ว่านหางจระเข้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ ตัวเยลลี่จะทำจะเป็นแบบตะไคร้เนาะ แล้วก็โรยด้วยตัวว่านหางจระเข้อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวมากินตัวเยลลี่ตะไคร้ ว่านหางจระเข้เนาะ ก็ ทำไมมันเยลลี่ออกเปรี้ยวๆไม่รู้อ่ะ อืม เป็นเยลลี่ตะไคร้ที่ออกเปรี้ยวๆ กินแล้วมัน fresh ดีนะ แล้วคือหวานๆเปรี้ยวๆกำลังดีเนาะ ก็คือถ้าก็ไว้ล้างปากจากที่กินติ่มซำมากมายเมื่อกี้เนาะ ก็โอเคเลยค่ะเมนูนี้ ค่ะอันนี้ก็เป็นของหวานอีกอย่างหนึ่งเนาะ บัวลอยน้ำขิง ก็คือมันเป็นเมนู จะเรียกว่าเป็นเมนูปกติของร้านอาหารจีนเนาะ ทุกที่ก็ต้องมีบัวลอยน้ำขิงเป็นของหวาน ก็เดี๋ยวมาลองชิมนะว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมน้ำขิงก่อน อ่ะ ก็มาชิมที่น้ำขิงก่อนนะ อืม ใช้ได้นะ ก็คือรสชาติเผ็ด แล้วก็ไม่หวาน ไม่หวานดีอ่ะ เออ ที่นี่แบบโอเคนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอแบบน้ำขิงจะหวานนะ แต่ที่เนี้ยน้ำขิงไม่หวาน ส่วนบัวลอยก็เดี๋ยวลองชิม ตัวแป้งก็ไม่หนามาก ใช่บัวลอยก็ไม่หวานด้วยอ่ะ เออ ที่นี่ดีนะ ปกติไม่ชอบกินหวานไง ก็เลยแบบชอบ ชอบบัวลอยน้ำขิงแบบไม่หวานนะจ๊ะ ก็ใครมาก็มาชิมดู อ่ะ ตอนนี้ก็ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยจะมาสรุปว่าเป็นยังไงเนาะ ก็โดยรวมอ่ะ ก็ พอใช้ได้นะ เอ่อ ที่ที่ที่รู้สึกว่ามันพิเศษก็คือมีมีตัวเป็ดปักกิ่งกับหมูหันเนาะ ตัวหมูหันน่ะมันจะเป็นแบบ เหมือนมันเป็นแบบฮ่องกง คือมันจะเป็นแบบหนังที่ติดเนื้ออะ เออ ถ้าแบบใครใครไม่ชินก็อาจจะอาจจะลองดูเป็นเมนูอื่นเนาะ เพราะว่าอย่างเราเราก็ไม่ชิน เพราะปกติเราเคยกินแต่หมูหันที่มันมาแต่หนัง เออ พอเจอนี้ก็เลยแปลกๆดีก็ แต่ก็พอโอเคก็กินได้เนาะ ส่วนโดยรวมพวกติ่มซำอะไรอย่างเงี้ย เราว่ารสชาติก็ ก็พอใช้ ก็คือโอเคในระดับหนึ่ง มันไม่ได้แบบโอ้ยรสชาติอร่อยมากอะไรอย่างงี้ ไม่ได้แบบประทับใจขนาดนั้นอะแต่ถามว่าด้วยราคาเนี้ยเจ็ดเก้าเก้าโอเคมากินติ่มซำก็รู้สึกว่าเป็นราคาที่โอเคอยู่ แต่ว่ามองว่าถ้าแบบเออเป็นราคาเต็มอะก็แอบจะต้องคิดก่อนนิดนึง อืม เพราะว่า อาจจะกินแบบเป็น à la carte น่าจะน่าจะคุ้มกว่าอะไรเงี้ย ใครมากินก็ลองเออดูสองโปรของโรงแรมดูเนาะเขาว่าก็เห็นเขาก็มีขายเรื่อยๆนะตัวตัวโปรเนี้ยเห็นล่าสุดก็มือเพิ่งขายไปเพิ่งเปิดขายไปแต่เหมือนมาเป็นราคาแปดเก้าเก้าซึ่งไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ส่วนอันนี้คือที่เราจะกินเจ็ดเก้าเก้าอ่ะเขาให้กินหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที ซึ่งก็เป็นเป็นระยะเวลาที่กำลังดีนะเพราะว่า จริงๆรู้สึกว่าไม่ได้กินเยอะแต่ทำไมอิ่มมากก็ไม่รู้งงมากอืมแต่โดยรวมคือแต่สิ่งที่เออลืมบอกที่ประทับใจคือของหวาน เออกลายเป็นของหวานประทับใจนะก็คือทั้งบัวน้ำขิงแล้วก็เยลลี่ตะไคร้เนาะคือไม่คิดว่า จะจะอร่อยเออแต่ก็อร่อย ถ้างั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะใครชอบก็ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ได้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย